นี่ เรามัวเผลอมัวล้างจานยายดอกไม้หนีเข้าบ้านนะจ๊ะวันนี้ยายเดินได้แล้วนะทุกคน เห็นไหมโอ้โหวันนี้เก่งมากเลยนี่ นี่ยายเดินได้คล่องแคล่วนะจ๊ะวันเนี้ย เพราะว่ามีกำลังใจดีมี เอฟ ซี คุยด้วยทุกวัน ยายก็เลย เดินได้ไวเห็นไหมทุกคน เก่งจังเลยยายดอกไม้อะ นี่เดินไวด้วยโอ้โหแต่ต้องอยู่ข้างๆนะจ๊ะ <laughs> กลัวพลาดจ้ะ <laughs> ฮึบ ฮึบนี่
อืม
นี่โอ้โหเหนื่อยไหมเดินมา
นี่
เหนื่อย สวัสดีค่ะทุกคนหน่อยสิ
สวัสดีค่ะทุกคน
บอกขอบคุณ
โชคดีกันทุกคนนะ
ขอบคุณทุกคนนะที่เป็นกำลังใจให้ยาย
ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนนะที่เป็นกำลังใจให้ยายให้ยายหายไว
วันนี้ยายเดินได้แล้วบอก
ๆยายเดินได้แล้วแต่ต้องค่อยๆก่อนยังไม่ค่อยหัน
ต้องค่อยๆก่อนใช่ไหมโอเค